กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zheewas แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนี่ครับตามชื่อคลิปนะครับ มีมนี้ไม่ได้ทำนานมากนะครับแหกปากแล้วตัดจบ ซึ่งมันก็ตรงตัวเลยนะครับทุกครั้งที่มีการแหกปากเนี่ยคลิปมันจะตัดจบนะครับโอเค แหกปาก ก่อนจะเข้าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมมีช่องดีๆมาแนะนำให้ทุกคนครับเป็นช่องที่มีวิดีโอน่าสนใจมากมายสำหรับผู้คนที่สนใจหารายได้พิเศษจากสกุลเงินดิจิตอลคุณสามารถเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้ที่ช่องของพี่แทนเพียงคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้และกดติดตามช่องแทน Official มีวิดีโอหลากหลายรายการที่ทุกคนสามารถเข้าไปศึกษาได้ฟรี และตอนนี้พี่แทนกำลังต้องการผู้ติดตามเพิ่มจึงจัดกิจกรรมแจกรางวัลครั้งใหม่โดยมี 300 เหรียญผ่านบิตคอยน์เป็นรางวัลกดติดตามช่องของพี่แทนแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆใต้วิดีโอบิตคอยน์เพื่อลุ้นเป็นหนึ่งในผู้โชคดี 3 คนที่จะได้รับเงินส่วนแบ่ง 3,000 เหรียญผ่านบิตคอยน์ได้เลยครับโอเค เราไปเข้าเนื้อหาของคลิปกันเลยI love tear face ชอบหน้าเขาทำไมหรือ
So basically, I found this picture saying that big dogs are the nice ones and small dogs are the devil. So, of course, I'm going to put that to the test. Big dog number one.
อ่าฮะ
Big dog number two.
อ่าฮะ
Big dog <laughs> number three.
อ่าฮะ
And this is small dog number one.
ทำไมอ่ะ ทำไมน้องถึง aggressive เนี่ย จะว่าไปผมเห็นหลายเจ้าแล้วนะหมาที่ตัวเล็กๆแม่งดุชิบหายนะครับ แต่เอาจริงกัดไปมันก็ไม่ค่อยเจ็บหรอก หรือว่าส่วนใหญ่มันจะเหมือนเจ้าของวะ ขึ้นอยู่คนเลี้ยงหรือเปล่าผมเลี้ยงร็อตไวเลอร์นะครับไอโบอะ แต่อันที่มันจะดุนะครับเสียเส้น นั่นไงเหมือนเจ้าของใช่ไหม <laughs> ว่ามนุษย์
You cannot have my Chipotle. Lewinsky, no. No Chipotle.
น่ารัก
Too spicy.
มันเผ็ดเกินไป
No.
ไม่ให้กิน อันนี้น่ารักไหมทุกแซนด์วิช for เทอรี่
This time you'll have to prepare a lobster. Oh, okay. A sandwich. <laughs> My pet lobster Terry loves his sandwiches.
<laughs> สรุปมันเป็นสัตว์เลี้ยงของเชฟนะครับ ไอ้ผู้เข้าแข่งขันแม่ง ไปแล้วนะครับเรียบร้อย2 วิ เห็นไหม หมาตัวเล็กๆทำไมเป็นแบบนี้วะ เคยดูเรื่องวะกบเนี่ยฟรอกกี้ คล้ายๆเคยนะ หรือเปล่าวะ หรือกบคนละตัว
Abby's cute and all, but she's kind of pissing me off now.
เกมคล้ายๆมาริโอ
Oh, <laughs> and then she gets a double six! Are you fucking kidding me?
อ่าฮะ
<laughs>
อ่า
A triple six! Oh, she won!
อ่า
Oh, what a surprise! If only she can get a six for the fourth time in a row.
ได้6อีก มึงจะฟุกไปไหนเนี่ย เขาแค่อยากจะลิ้มรสตูด <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเหมือนยีราฟหรือเปล่านะครับ ยีราฟมันตัวผู้นะครับมันจะเช็คตัวเมียว่าพร้อมผสมพันธุ์หรือยัง โดยการกินฉี่ตัวเมีย ใช่ ผมงง วันที่ ไม่มีความกลัว เปลี่ยนใหม่ไม่แหกปากแล้วตัดจบนะครับ งงแล้วตัดจบ <laughs> งงแล้วตัดจบ เฮ้ยอันนี้นานแล้วนะ แต่ในนี้เขาเขียนว่า1วันที่แล้ว
Hey. Sorry I yelled. Oh no.
<laughs> เฮ้ยเห็นกี่ทีก็ฮาว่ะ เอาเว้ย GTA ก็มาว่ะ
I asked for a fair day's pay after a fair day's work. And he kind of got a little angry. So I admit, I kind of got a little angry.
อืม
Did you kill him?
อืม
What kind of fucking animal do you take me for? No, I didn't kill him. Oh, fuck. But I did kidnap his wife. Oh!
<laughs> กวนทีนที่หายกับเทรเวอร์ก็ประมาณว่า เขาไอ้เทรเวอร์เนี่ยไปถามนายจ้างนะครับขอค่าจ้างให้มันคุ้มกับไอ้ที่ทำงานหน่อยนะครับ แล้วก็บอกว่า ไอ้นายจ้างเนี่ยก็เริ่มโมโหมันก็เริ่มโมโหนะครับ อีกคนนึงชื่ออะไรวะจอนไม่ใช่สิ จำไม่ได้นะครับก็เลยบอกว่าไม่ได้ฆ่าเขาใช่ไหม เทเวอร์บอกไม่ได้ฆ่านะครับแต่ลักพาตัวเมียเข้ามา <laughs> สั้นๆแต่ได้ใจความอุ้ยชอบเสียงน้องฟังเสียงใหม่นะ เฮ้ยเกมจำชื่อเกมไม่ได้นะครับ น่าเล่นหรือเปล่า โอเค ใครจะร้อง
Warning. Entering ecological dead zone.
เฮ้ย dead zone เลยเห
The prospect for survival is fast approaching zero.
รอ ใช่เงียบ ผมดูพิวเล่นส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละ
Might have the Star Wars Lego set Death Star, but can he chug a sparkling water and not burp?
โอเค กินโซดานะครับ แล้วห้ามเลอ เป็นเวลา 20 นาที
Oh my gosh. What do I do? I might have the Star Wars.
มัน ไม่ได้มันก็ไม่ได้ลองนะ
Oh my gosh. What do I do?
น่ารักอีกแล้ว วันนี้มีแต่คลิปน่ารัก กับคลิปงง มีอันหาไม่กี่อันเอง โอเค แล้วมันจะแหกปากยังไง ดูสิ จะแหกปากเยี่ยงไร นี่ขนาดกด Top of the Week แล้วนะ รู้สึกส่วนใหญ่จะเป็นแนวน่ารักนะครับแสดงว่าคนใน subreddit เนี่ย ชอบความน่ารักนะเนี่ยมาอีกแล้วน้องนะครับ คลาสสิก อันนี้อย่างนานนะครับ แต่ในนี้เขียน 6 วันที่แล้ว repost เหรอหรือยังไง
Fuck you, Smalls. Bow. Bow, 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 bow. Boop.
น่ารักแล้วตัดจบอีกแล้ว มีกี่อย่างแล้ววันเนี้ยแหกปากแล้วตัดจบ งงแล้วกัดตัดจบ น่ารักแล้วตัดจบเนี่ย ส่วนใหญ่มีแต่น่ารักไหม
What?
Someone in here is possessed by an owl.
Who?
ผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมานะครับ แมว รู้แหละว่าเป็นแมว อะไรวะ มันยิงเลเซอร์ออกจากตาเหรอหรือยังไง
There he goes, little guy.
โอ เค และคูณหัวติดอยู่ในขวด แล้วก็ปล่อย น่ารักแล้วตัดจบอีกไหม หรือมันจะ unexpected เข็มขัดสั้น โอเค ตามคาด เอามาร์ค พี่มาร์คกินเผือกวางข้างในเนี่ย
But then the first— Get out of here! You son of a bitch! Jesus. Okay, so the first night is never usually that bad in any of the games, so I'll play through.
โอเค มันเป็นเรื่องปกติของเกมนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เละ ไม่เหลือแบบนี้ ทำอะไรกันวะเนี่ย โอเค โอเค มันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> อย่าหาทำแหมโอเค น่ารักแล้วตัดจบอีกสักคลิปแล้วกัน มันไม่ได้ร้องเพราะมันเสียใจที่บอลมันตกนะครับ ได้ยินเสียงไซเรนไหม นั่นแหละ มันทำให้หมาคันหู <laughs> โอเค น่ารักนั่นแหละไหม ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนี่ยเราได้อะไรมาบ้าง น่ารักและตัดจบเนี่ยงงแล้วตัดจบเนี่ย กว่าจะมาเป็นแหกปากแล้วตัดจบ แล้วมีอะไรอีกบ้างเนี่ยคิดยังไงนะสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ